สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครูผู้สอนคือนางสาว Pawariza อ่อนขำนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Pawariza Channel ด้วยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนวิเคราะห์การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายได้ สอง นักเรียนวิเคราะห์ค่าของเลขโดดตามหลักที่กำหนดให้ได้ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นพยายามทำงานหรือชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายได้ค่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนนั้นเรามาทบทวนหลักและค่าประจำหลักกันดีกว่าค่ะ ด้านขวามือเริ่มจากด้านขวามือนะคะหลักหน่วย มีค่าประจำหลักคือหนึ่ง หลักสิบ มีค่าประจำหลักคือสิบ ต่อมานะคะหลักร้อยมีค่าประจำหลักคือหนึ่งร้อย หลักพันมีค่าประจำหลักคือหนึ่งพัน หลักหมื่นมีค่าประจำหลักคือหนึ่งหมื่น หลักแสนมีค่าประจำหลักคือหนึ่งแสน หลักล้านมีค่าประจำหลักคือหนึ่งล้าน หลักสิบล้านมีค่าประจำหลักคือสิบล้าน หลักร้อยล้านมีค่าประจำหลักคือหนึ่งร้อยล้าน หลักพันล้านมีค่าประจำหลักคือหนึ่งพันล้าน หลักหมื่นล้านมีค่าประจำหลักคือหนึ่งหมื่นล้าน หลักแสนล้านมีค่าประจำหลักคือหนึ่งแสนล้าน หลักล้านล้านมีค่าประจำหลักคือหนึ่งล้านล้านค่ะ ต่อมาเป็นการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายนะคะ นักเรียนอ่านได้ไหมคะว่าจำนวนที่โชว์อยู่นี้อ่านว่าอย่างไร ถูกต้องค่ะ หกล้านหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เราจะเริ่มจากหลักหน่วยกันเลยนะคะ ห้า อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ ห้า สี่ อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ เก้า อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ เก้าร้อย สอง อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ สองพัน หนึ่ง อยู่ในหลักหมื่น มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น ศูนย์ อยู่ในหลักแสน มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ หก อยู่ในหลักล้าน มีค่าเท่ากับ หก ล้าน การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายนั้น ในแบบฝึกหัดมักจะเจอแบบนี้นะคะ อ่านได้ไหมคะว่าอ่านว่าอะไร จำนวนที่โชว์อยู่ด้านซ้ายมือนี้ ถูกต้องค่ะ เก้าสิบห้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบแปด ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เริ่มกระจายกันได้เลย เริ่มจากสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินคือ เก้าสิบ ล้าน บวกด้วยอะไรคะ ห้า ล้าน บวกด้วยอะไรคะ สี่แสน ต่อมาบวกด้วย หนึ่งหมื่น บวก สองพัน บวก ศูนย์ บวก แปดสิบ และก็บวก แปด ค่ะ ในการทำแบบฝึกหัด ถ้าโจทย์ถามว่าเป็นการเขียนจำนวนในรูปของการกระจายได้ถูกต้องหรือไม่ นั่นหมายความว่าฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ จะต้องมีค่าเท่ากับฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ ถึงจะถูกต้องค่ะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาการแสดงจำนวนในรูปของการกระจาย ที่มาของโจทย์ปัญหานี้จะอยู่ในหนังสือเรียน คณิตศาสตร์สสวท หน้าที่ สิบห้า ค่ะ โจทย์ปัญหาบอกว่าระบบสุริยะมีดาวเคราะห์แปดดวงเป็นบริวารที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ อ่านได้ไหมคะว่าอ่านว่าอย่างไร ถูกต้องค่ะ ห้าสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรค่ะ เราจะมาดูทีละหลักเลยนะคะ หลักหน่วยคือ หก หลักสิบคือ เจ็ด หลักร้อยคือ หนึ่ง หลักพันคือ เก้า หลักหมื่นคือ ศูนย์ หลักแสนคือ เก้า หลักล้านคือ เจ็ด หลักสิบล้านคือ ห้า ค่ะ เมื่อเรารู้เลขโดดว่าอยู่ในหลักอะไรแล้ว เราจะมาดูการอธิบายจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์สสวทกันนะคะ ห้าสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คือ ห้าสิบล้านกับเจ็ดล้านกับเก้าแสนกับศูนย์หมื่นกับเก้าพันกับหนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบกับหกหน่วย โดยเริ่มจากทางด้านซ้ายมือ ห้า ในหลักสิบล้านมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ล้าน เจ็ด ในหลักล้านมีค่าเจ็ดล้าน เก้า ในหลักแสนมีค่าเก้าแสน ศูนย์ ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับศูนย์ เก้า ในหลักพันมีค่าเท่ากับเก้าพัน หนึ่ง ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย เจ็ด ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ หก ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหก การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับในรูปของการกระจายนี้เป็นการเขียนในรูปของการบวกกันของจำนวนในแต่ละหลักค่ะ เราสามารถเขียนในรูปของการกระจายได้ดังนี้นะคะ บรรทัดล่างสุด ก็จะได้ว่า ห้าสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จะเท่ากับ ห้าสิบ ล้าน บวก เจ็ด ล้าน บวก เก้าแสน บวก ศูนย์ บวก เก้าพัน บวก หนึ่งร้อย บวก เจ็ดสิบ และก็บวก หก ค่ะ ในกรณีที่เป็นศูนย์ตรงนี้นะคะ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ไม่ผิดนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว เราต้องทำแบบฝึกหัดเพื่อฝึกฝนให้ตัวเองเก่งนะคะ ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้เลย หน้าที่เก้าค่ะ คุณครูขออธิบายแบบฝึกหัดหน้าที่เก้าเพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ในหน้าที่เก้าเขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายผิด ในข้อที่ผิดนะคะ แล้วก็แก้ไขถูกต้อง ส่วนไหนข้อไหนที่ถูกเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็ผ่านไป ข้อที่สี่ เอ่อ ขออธิบายข้อหนึ่งย่อยนะคะ จากข้อหนึ่งย่อยเนี่ยทำไมคุณครูถึงบอกว่าผิด เพราะตัวเลขทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับมีค่าไม่เท่ากัน ดังนั้นวิธีการแก้ก็ต้องแก้ให้สองฝั่งเท่ากัน โดยยึดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเป็นหลัก ถ้าเรายึดฝั่งซ้ายจะได้ว่า หนึ่ง หนึ่งร้อยล้านบวกเจ็ดล้านบวกเก้าแสนบวกเก้าพันบวกยี่สิบบวกแปด ตัวเลขทางด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าพันยี่สิบแปดค่ะ สังเกตไหมคะว่าบรรทัดบนทางด้านขวากับบรรทัดล่างด้านขวาไม่เท่ากันนะคะ แตกต่างกันตรงนี้ค่ะ หรือนักเรียนจะใช้ฝั่งขวาเป็นหลักก็ได้ตามแต่นักเรียนค่ะ แต่จำไว้ว่าสองฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับจะต้องมีค่าเท่ากันค่ะ
คุยกันก่อนจบคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ชมวิดีโอ การสอน การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจาย เชื่อว่านักเรียนหลายคนมีความเข้าใจดีแล้ว และหลายคนอาจจะมีคำถาม ซึ่งเมื่อลองทำแบบฝึกหัดจะทำให้นักเรียนเข้าใจได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดมีคำถามข้อสงสัยใดๆ ให้ถามครูประจำวิชา สี่ทับหนึ่ง ถามกับคุณครู Pawariza สี่ทับสอง ถามกับคุณครูมาลีธนศิริวัฒน์ สี่ทับสาม ถามกับคุณครูธัญนันท์ อย่าลืมนะคะ มีข้อสงสัยใดๆ สอบถามได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูผู้สร้างคลิปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ ใน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ